สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเด้อค่ะ พรนภาสิพามาสัมภาษณ์พ่อสอเด้อค่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วสิเป็นตัวใดก็ไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งก็มาเบิ่งข้าวโพดก่อนเด้อค่ะ <laughs> เบิ่งข้าวโพดเด้อค่ะ เพิ่นปลูกเนาะค่ะ มีข้าวโพดกับบักบวบ แล้วก็บักถั่วดิ บักถั่วยาว ถั่วฝักยาว ใช่
มียายก็ไป
เบิ่งเด้อค่ะหน่วยยาวยาว อันนี้ก็จะเป็นบักบวบเด้อค่ะ
หุ่นนางหน่วยใหญ่ๆทั้งใน
มีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่เด้อค่ะเพิ่นว่า เป็นตาสะออนคัก เศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักปลูกอิหยัง หากินนำเรือนนำซาน อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวเด้อค่ะ ถั่วฝักยาว เป็นตาสะออนคือหยังนี้เด้อค่ะ เอาไปตำบัก ตำบักถั่วกินคือสิแซ่บคักเนาะค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะ ก่อนสิมาสัมภาษณ์พ่อสอ เพิ่นก็มีน้ำใจเด้อค่ะ เอาข้าวต้มมาให้กิน
อืม
เบิ่งแม่นนทิยาเด้อค่ะนั่งกินอยู่ผู้เดียว
อย่าหันมาหลายคนเบิ่งตัวโลกนะ บ่มันหันกล้องมาเบิ่งหนู
แม่นนทิยาก็แซ่บแซ่บมากเด้อค่ะนั่งกินข้าวต้มเนาะค่ะ
แซ่บก็แซ่บแอวก็บ่มี
เออกินก้อนกินก่อน
แต่หนูบ่กินเด้อค่ะหนูย้านอ้วน
หันกล้องหนี้เดี๋ยวนี้เลย
เออมัน โค้งสุดท้ายมันมันมีผลมา
โอ้คุณตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกคน
เข้าบ้านย่างเข้าบ้านตาสอมาได้ยินแต่ตาสอว่าโค้งสุดท้ายนนทิยาบ่มาตามโค้งสุดท้ายฝันบ่ค่ะตาฝันว่าจั่งใดค่ะ
แม่น กับฝันเห็นตัวเลย
บ่
โค้งสุดท้ายน่ะฝันสี่เจ็ดแปด
อืมคือบ่โทรหาหนู
ออกเจ็ดแปด ไก่มันย่านมันบ่คักเนี่ย
ป๊าดมันออก
เป็นตาเสียดายเนาะค่ะ
ย่านบ่คักเนี่ย
ออกเก้าเจ็ดแปดป๊าดเอานี้หลักฐานจด
นี่เด้อค่ะ
เออ
ไว้ว่าสิให้หนูมาตามหนูบ่ได้มาแหม่มันก็คลิปหลาย
เออ หาคนมากับบ่มาถ้าคนก็เลย
ก็น่าสิโทรถามเนาะมาสัมภาษณ์แหน่ฝันเห็นโตสามโตสี่เจ็ดแปดเลยอืมออกเจ็ดแปดพี่น้องพี่น้อง
น่าเสียดายเนาะค่ะ
เยอะแล้วก็พับไว้กกเสาถ้าคนกับบ่มา
อืมบ่มีไผมาสัมภาษณ์เลยแล้วไปเลยน่าสิ
ก็เลยแล้วไปเลย ครับคาดสิบ่ได้
น่าสิอั่นสั่งความไปก็ได้
อืม
ส่งข้อความไปก็ได้
<laughs>
ผ่านบ้านตากับยายบ้านพ่อแม่หนูตาสอบอกให้ไปสัมภาษณ์โค้งสุดท้ายเด้อเพิ่นก็หั้งสิบอกให้
อืม
เอ้า
วันนี้ก็ฝันแล้วเด้วันนี้ก็ได้
รีคืนบ่ได้ละรีคืนบ่ได้ละ
มันเขียนนะ
ฝันแล้วบ่ค่ะ
อ่าฝัน ถ้าหลายมือแล้วล่ะสามสี่มือแล้ว
สรุปว่าฝันต่องวด
แม่นแม่นฝันต้องว่า
ฝันจั่งใด
ฝันเห็นทะเบียนรถเก้าห้าสาม
แหม
ฝันเห็นทะเบียนรถเก้าห้า
น้องมีสายลีลา
แต่ว่าแต่
สาม
เดะ
ว่ารถผู้ใดเด้แต่ว่าเจ้าของเหลียวเห็นทะเบียนรถ
มันมีสามตัวบ่
แม่นมีสามตัว
เก้าห้าสาม
เก้า ห้าสาม
อืม
รถคันนั้นมันเป็นรถหยัง
ฮะ
มันเป็นรถหยัง
รถใหญ่บ่คะหรือว่ารถมอไซค์
มัน มันเป็นรถกระบะ
อ๋อรถกระบ
อ๋อได้
เป็นรถกระบะ
ะ
แล้วก็ฝันอิหยังอีกบ่
เออเออตัดไปก่อน เดี๋ยวคือความฝันก่อน
จ้ะ จ้ะ
ฝันว่าหลานคนให้เงินมันร้อยหนึงนี่นะมันนั่งเบิ่งโทรทัศน์อยู่
น้องเลข
มันก็บอกว่าเก้าเจ็ด
อ๋อฝันว่าหลานบอกเลขน้องหยังก็ฮึ
พุท ผม
ย่างอยู่นี่แหมว่าหั้นแหม
บ่ฝันดอก
อ๋อพูดเรื่องจริง
เบิ่งน้ำกัน แต่ว่าผู้ตานี่นอนตาหลานนั่งจ้องโทรทัศน์คน
อืม
อ๋อ
เดียวถ้าหลวงป่าก็มาเก้าเจ็ดหลวงป่าก็มาผู้เดียวเด้น่ะ
อ๋อหลานบอกเลขโดยโดยที่ไม่ได้ถามไม่ใช่บ่
แม่น โดยไม่ได้ถามเลย
บ่แม่นเรื่องฝันเป็นเรื่องจริงเอ้า
เป็นเรื่องจริง
หลานบอกเลขเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
น้องอิหยังก็ฮึฉัน
แล้วเอาหาซีแล้วน้ำเนื้อหาซีอันนี้เพิ่มตัวนี้ลงเออเขียนหน้าสีลงไปด้วย
แต่ว่าหลานบอกเก้าเจ็ด
อ่า
น้องปกป้องนะหลานเพิ่นหลานบอก บอกโดยที่ไม่ได้ถาม
ฮะตัดจนเดือบาเนี่ยตัดสามตัว
เก้าห้าสามมันจะเป็นเก้าห้าเก้าสามแล้วก็ห้าสาม
นั่นละ
เพิ่นจะให้นนทิยาตัดตลอดเด้อพี่น้องบ่ตัดให้มันชอบออกหัวออกท้ายหลานน้อยบอกนี่บอกแค่สองโตแม่นบ่สามโตบ่บอก
แม่น แม่น
จดแล้วไปมือใหม่อืมมานำกันห้าสี่นี่บ่แม่นหลานบอกเดะเป็น เป็นเลขเลขฝากหรือจั่งใดคะเลขห้าสี่หรือเลขตาม
ว่าเลขตามกับแม่น
เลขตามตามห้าสี่แต่ว่ามันมันออกลาวมื้อนั้นเดะ
อืม ว่าเลขตาม อืม
ถ้าหนูจำบ่ผิดมันออกลาวมื้อมื้อวันพุธหรือมื้อวันศุกร์อะมันออกลาว เอ้าสรุปมีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ
แม่นมีส่ำนี้
อ้าวพี่น้อง FC คุณตาสอฝันต่องวดนะคะ ฝันเห็นรถเก่าๆรถกระบะทะเบียน 953 ให้ตัด 95 93 53 เลขร้านน้อยบอกบอกโดยที่ไม่ได้ฝัน 97หางเดียว แล้วเลขตาม 54 นะคะ ส่วนตัวคุณตาสอคุณตาสอมักตัวใด เลขร้านบอกกับเลขรถกับเลขตาม
อันอันที่ให้เน้นกันเน้นหาสาม
อ๋อ เน้น 53 ชอบ 53
อ่าเน้นห้าสาม
ฝันนี่ยังเห็นสามตัวมันชอบออกสองตัวท้าย
แม่นแม่นแม่น
บ่ได้บอกแม่บ้านซื้อเลยว่า78อัน 478
บ่ บ่ได้บอก
อืม
ถึงบอกบอกเคยบอกหลายเที่ยแล้วแต่เราก็บ่ซื้อ
เราบ่ซื้อ
เราบ่ซื้อมันโดนแล้ว
อ๋อเรางดซื้อเนาะ
อืม โดนเราก็สิซื้อทีหนึ่ง
มันคนเราสิมีช่วงดวงขึ้นดวงลงเนาะ
แม่น
ดวงลงมาซื้อหลายงวดบ่เข้าเราก็หยุดหยุดหยุดตั้งหลัก ดวงมันจะมาเป็นช่วง ช่วงนี้ก็เลี้ยงตั๊กแตนโอ๊ย3-4 คอกคือเก่าเด้อพี่น้อง
เออ
คุณตาสอมีอาชีพเลี้ยงตั๊กแตนขายอืมปลูกผักขายนู่นสัมภาษณ์หยังบ่ถามคุณตา
โอ้ยตัวหนังสือคืองามบ่เป็นตาออกแท้แฮะเป็นตาถือแท้
ลายมือ เพิ่นก็เรียนปริญญาเนาะนนทิยาเรียนไปเอ้ยนนทิยาจบปริญญาชีวิตเนาะ
มันชัด โอ
น้องนุ่นจบ
้ยเขียนมือซ้ายตัวหนังสืองามแท้
น้องนุ่นจบปริญญา
งวดนี้เข้าแท้บ่คะ
นะเขาเขา
มันมัน
เข้าแน่นอนแม่น
เขา
มั่นใจบ่
บ่ค่ะ
เขาเลยละ
มั่นใจแม่นเนาะค่ะ
อยู่ในนี้ละ
อยู่ในนี้แม่นบ่
บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมาให้เด้อค่ะ
อ่าโอเค
หรือ ถ้าบ่ทันเห็นหนูมาถ้าคุณตาฝันเห็นเลขเป็นโตคืองวดที่ผ่านมานี่ก็ไปฝากความไว้อั่นบ้านตายอด
หันส่งส่งคือแนวเดี๋ยวย่างไปดอก
อ่านะแหมบ่ต้องย่างไกลบ้านหนูมันไกลก็ไปฝากความไว้บ้านพ่อกับแม่หนูนะ
อืม
ยายวันกับอ่าพ่อยอดวอนน่ะบอกให้นนทิยาไปสัมภาษณ์แหน่เด้อฝันเป็นโตโค้งสุดท้ายจั่งซี้นะหนูก็
แม่นแม่น
คือเลาก็บ่ไปดอกเลาโทรบอกหนูหนูก็มาก็บ่ยากเดะล่ะก็บ่ต้องไปบ้านหนูมันย่างไกล สรุปว่ามีส่ำนี้เนาะ
อืม
อ้าวพี่น้องโค้งสุดท้ายจั่งมาตามนำกัน นี่คลิปแรกเพิ่นฝันต่องวดฝันเห็นรถกระบะทะเบียน 953 มันมีแค่เลข มีแค่เลขสามตัวตัดให้95 93 53 เลขร้านน้อยบอกบอกโดยที่ไม่ได้ถาม 97 เลขตาม54 เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณคุณตาซอหลายๆนะคะ ที่แบ่งปันวันนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของคุณตาสอนะคะ